วิธีเก็บเมล็ดเพกา ที่ดีที่สุดคือเขย่าครับ <laughs> เขย่าแล้วก็ร่วงโรย แล้วก็ตามเก็บ ดูปลิวซะแบบ ตามเก็บ เพื่อที่จะเอาไปปลูกป่าต่อไป นี่ก็จะเป็นเมล็ดเพกานะครับ ร่วงเต็มพื้นไปหมดเลย เตรียมพร้อมที่จะเอาไปปลูกนะครับ โดยใส่ถุงเมล็ด ต้นใหญ่มากนะครับ สูงใหญ่เลยทีเดียวนะครับ นอกจากจะเอาไม้ฟาดแล้วนะครับ ต้องปีนขึ้นไปนะครับ นี่ลูกเมล็ดขาวๆนะครับ เตรียมพร้อมปลูกครับผม